สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ เคลื่อนไหวถึงอดีตคู่กรณี หนิง เคลื่อนไหวแล้ว หลังอดีตคู่กรณี ไฮโซน้ำหวาน ติดแท็ก ต้องการลุย บอกนะ ต้องบอกว่าล่าสุด หนิงปณิตา นั้นก็ได้เคลื่อนไหวแล้ว หลังอดีตคู่กรณี ไฮโซน้ำหวาน ประกาศ ต้องการลุย บอกนะ เรียกได้ว่าเป็นข่าวใหญ่ เมื่อหนิงปณิตา เปิดใจทั้งน้ำตา ยอมรับครอบครัวมีปัญหาจริง อยู่ในช่วงของการแก้ไข โดยเธอนั้นได้กล่าวว่า ยอมรับว่าครอบครัวของตนมีปัญหาจริง ตอนนี้อยู่ในช่วงของการแก้ไข ขอใช้เวลาแก้ไขด้วยสติ เพื่อการตัดสินใจที่ดีที่สุด ยืนยันนะตอนนี้ยังอยู่บ้านสามี และใช้สถานะสามีภรรยากับสามีอยู่ ต่อมาไฮโซน้ำหวาน อดีตคู่กรณี นั้นก็ได้โผล่เคลื่อนไหวถึงหนิงปณิตา หลังรักสั่นคลอน จิน จริน โดยไฮโซน้ำหวานนั้นก็ได้โพสต์ภาพพร้อมแท็กสาวหนิงปณิตาว่า ส่งกำลังใจให้ big sister กอดกอดและอยู่ข้างๆเสมอที่พี่ต้องการ น้องเชื่อว่าพี่จะผ่านมันไปได้ พอพี่เป็นพี่วันนี้เราถึงรักกัน ต้องการน้องลุยบอกนะ และล่าสุดหนิงปณิตานั้นก็ได้เคลื่อนไหวแล้ว หลังอดีตคู่กรณีไฮโซน้ำหวาน ติดแท็ก ต้องการลุยบอกนะ โดยงานนี้เธอนั้นได้โพสต์สตอรี่พร้อมระบุข้อความว่า ขอบคุณนะ ขอบคุณสติของเราสองคนที่ทำให้วันนี้เราเป็นกัลยาณมิตร ขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีนิวออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ